เทศบาลร่วมกิจกรรมล้างตลาดทั่วไทยไล่ covid-19 ต้อนรับปีใหม่ 2564 โดยมีนายสฤษดิ์วิทูลผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีกล่าวต้อนรับนายแพทย์ทวีสินวิษณุโยธินผู้ตรวจราชการกระทรวงสาธารณสุขเขตสุขภาพที่ 10 ในกิจกรรมรณรงค์ล้างตลาดทั่วไทยไล่ covid-19 ต้อนรับปีใหม่ 2564 ณ ตลาดสดเทศบาล 3 ตลาดใหญ่และตลาดโต้รุ่งราชบุตร กิจกรรมในครั้งนี้ได้รับความร่วมมือจากกรมอนามัยกระทรวงสาธารณสุขและโรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์เทศบาลนครอุบลราชธานีรวมถึงประชาชนในพื้นที่ได้ร่วมแรงร่วมใจประกอบกิจกรรมล้างตลาดในครั้งนี้ด้วยมหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานีโดยพลเอกนิรุตเกษรินายกสภามหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานีเป็นประธานปล่อยขบวนคาราวานรวมน้ำใจต้านภัยหนาวครั้งที่ 12 โดยมีรองศาสตราจารย์ธรรมลักษณ์ละอองนวลอธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานีผู้บริหารคณาจารย์นักศึกษาและภาคีเครือข่ายร่วมนำผ้าห่มกันหนาวจำนวน 999 ผืนส่งมอบความรักความอบอุ่นสู่ชาวอำเภอศรีเมืองใหม่อำเภอโขงเจียมและอำเภอสิรินธรจังหวัดอุบลราชธานีบริจาคปฏิทินเก่าเพื่อสร้างความรู้ใหม่มูลนิธิช่วยคนตาบอดแห่งประเทศไทยรับบริจาคปฏิทินตั้งโต๊ะเพื่อนำไปใช้ผลิตสื่ออักษรเบลสำหรับผู้พิการทางด้านสายตาส่งได้ที่มูลนิธิช่วยคนตาบอดแห่งประเทศไทยในพระบรมราชินูปถัมภ์ 420 ถนนราชวิถีแขวงทุ่งพญาไทเขตราชเทวีกรุงเทพ 10400 สอบถามข้อมูลเพิ่มเติม 023548365 ฤกษ์ดีเปิดอาคาร UBRU Fitness พร้อมเปิดให้บริการเร็วๆนี้ รองศาสตราจารย์ธรรมลักษณ์ละอองนวลอธิการบดีเป็นประธานในพิธีทำบุญเปิดอาคารปฏิบัติการและการเรียนรู้วิทยาศาสตร์การกีฬา UBRU Fitness มีผู้บริหารคณาจารย์บุคลากรและนักศึกษาเข้าร่วมพิธีซึ่งอาคารแห่งนี้ใช้เป็นศูนย์ฟิตเนสมีอุปกรณ์การออกกำลังกายที่มีมาตรฐานและทันสมัยตอบโจทย์เทรนด์การออกกำลังกายของชุมชนเมืองซึ่งจะเปิดให้บริการนักศึกษาบุคลากรและประชาชนทั่วไปในเร็วๆนี้เทศบาลตำบลเขมราชโดยนางลัดดาเจษฎาพานิชนายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลเขมราชร่วมกับชุมชนรักวัฒนธรรมและการท่องเที่ยวอำเภอเขมราชร่วมจัดงานเปิดฤดูกาลบอกรักเขมราชธานีประจำปีพุทธศักราช 2564 เพื่อเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวอำเภอเขมราชโดยมีนายกฤษกรถาศักดิ์ในอำเภอเขมราชเป็นประธานในพิธีเปิดชมการแสดงจากศิลปินดารานักร้องจากมหาวิทยาลัยรังสิตการแสดงจากคณะนักเรียนและศิษย์เก่าโรงเรียนเขมราชพิทยาคมในคืนวันเสาร์ที่ 26 ธันวาคม 2563 ณ ลานดอกจานเทศบาลตำบลเขมราชเขื่อนสิรินธรร่วมกับมหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานีนำโดยรองศาสตราจารย์ธรรมลักษณ์ละอองนวลอธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานีพร้อมด้วยโรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์ชมรมฟุตบอล UNFC กลุ่มบิ๊กไบค์ฟ้าใสและภาคีเครือข่ายร่วมมอบผ้าห่มคลายหนาวให้กับชาวบ้านตำบลโนนก่อ 14 หมู่บ้านหมู่บ้านละ 20 ผืนตามโครงการร่วมน้ำใจต้านภัยหนาวครั้งที่ 12 เพื่อมอบความอบอุ่นให้กับชาวบ้านในพื้นที่ตำบลโนนก่อให้ผ่านพ้นฤดูหนาวไปด้วยกันพร้อมกันนี้กฟผ.คือสิรินธรร่วมสนับสนุนผ้าห่มมูลนิธิพลตำรวจเอกเผ่าสารสินจำนวน 100 ผืนและมอบปฏิทินกฟผ.แบบตั้งโต๊ะแบบแขวนจำนวน 100 ชุดมอบให้กับกำนันและผู้ใหญ่บ้านซึ่งเป็นตัวแทนชาวบ้านตำบลโนนก่อมารับผ้าห่มนำไปแจกให้กับลูกบ้านแต่ละหมู่บ้านต่อไป วันอังคารที่ 29 ธันวาคม 2563 เวลา 7 นาฬิกาขอเชิญประชาชนร่วมทำบุญตักบาตรส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ที่ถนนสายวัฒนธรรมหน้าด่านช่องเม็ก หน่วยกู้ภัยมูลนิธิสิทธิพัชจี้กงอุบลราชธานีรับแจ้งจากราชธานีว่าพบหญิงอายุประมาณ 80 ปีนอนเสียชีวิตก่อนถึงร้านส้มตำทบอาสาสมัครและเจ้าที่ออกตรวจสอบที่เกิดเหตุพบผู้เสียชีวิตเป็นหญิง 1 ราย ชื่อนางสาวอับสอนแก้วเนตรอายุ 83 ปีนอนเสียชีวิตไม่ทราบสาเหตุบนเตียงนอนของตนเองตรวจสอบตามร่างกายไม่พบบาดแผลและทรัพย์สินมีค่าใดๆโรคประจำตัวโรคหัวใจเบาหวานความดันทางญาติไม่ติดใจการเสียชีวิตทางเจ้าที่ได้นำร่างผู้เสียชีวิตส่งนิติเวชเพื่อชันสูตรต่อไป สถาบันพลังจิตตานุภาพ 44 วัดสุปัตนารามวรวิหาร จังหวัดอุบลราชธานีประกาศการรับสมัครครูสมาธิรุ่นที่ 48 ไปสมัครเรียนครูสมาธิรุ่นที่ 48 มงคลญาณ ญาณคือความรู้อันมงคลสถาบันพลังจิตตานุภาพสาขาที่ 44 วัดสุปัตนารามวรวิหาร เรียนภาคเสาร์อาทิตย์ เวลา 9 นาฬิกาถึง 16 นาฬิกา สถาบันพลังจิตตานุภาพสาขาที่ 229 วัดบุรพา ตำบลในเมือง อำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานี เรียนภาควันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา 17 นาฬิกาถึง 19 นาฬิกา สถาบันพลังจิตตานุภาพสาขา 275 วัดผูแก้ว อำเภอพิบูลมังสาหาร เรียนวันเสาร์วันอาทิตย์ เวลา 9 นาฬิกาถึง 16 นาฬิการะยะการเรียนตั้งแต่มกราคม 2564 ถึงกรกฎาคม 2564 ปฐมนิเทศในวันอาทิตย์ที่ 31 มกราคม 2564 เวลา 8 นาฬิกา